สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระของ หลวงปู่ชอบ ฐานสโมนะครับ Wat Pa Khok Mon นะครับ Wat Pa Khok Mon นี้ก็คือ วัดป่าสัมมานุสรณ์ในปัจจุบันนะครับนะครับเริ่มชื่อชื่อว่า Wat Pa Khok Mon นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ พระองค์นี้ ผมได้มาจากทางวัดเลยนะครับนะครับ ผมได้มาจาก ที่วัดป่า สัมมานุสรณ์เลยครับหรือ Wat Pa Khok Mon นะครับ จังหวัดเลยนะครับ ในชีวิต นี่ผมได้เคยไป ไปไปกราบ หลวงปู่ชอบมาแล้วนะครับนะครับนะฮะ สมัยที่ยังทำงานอยู่นะครับ นะฮะ ได้ไปกราบท่านแล้วก็ได้ไปทำบุญกับท่านนะครับ ท่านถือว่าเป็น ชาวบ้าน ประชาชนทั่วไปถือว่าท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งนะครับนะครับ